โทร Line แล้วไม่ดังครับ เช็คด่วนๆบน iPhone ตามนี้เลยครับ เทคไม่ยากถ้า MEE TRICK ครับ ตอนนี้ครับสำหรับ iOS 26 นะครับ ก็มีปัญหามากมายผมก็เจอนะครับ บั๊กที่ โทร Line แล้วเสียงไม่ดังไม่ได้ยินฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นที่ iOS หรือเป็นที่ Line นะครับ ยังไม่ได้อัปเดตแอปมานะครับยังไม่สอดคล้องกันตอนนี้ก็ Apple เขาอัปเดตบ่อยเหลือเกินนะครับ ก็ Line ก็อัปเดตตามไม่ทันนะครับ ก็เลยมีปัญหากันนิดนึงนะครับ ก็ไปเช็คตรงนี้กันก่อนครับ ว่าเครื่องของคุณนั้นปกติใช้งานได้ปกติครับ วิธีเช็คครับ เราเข้ามาที่ Line นะครับ แล้วก็มาที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับนะฟันเฟืองเข้าไปปุ๊บ จากนั้นมาที่นะครับนี่ เมนูโทร นะครับแล้วก็จะมีคำว่าเช็คอุปกรณ์การโทรนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับนี่เขาทำการเช็คนะครับนี่ เรียบร้อยครับ นะสามอย่างนะใช้งานได้ปกติเสร็จแล้วถ้ายังไม่หายนะครับ ก็ควรที่จะ ลบ Line นะครับ แล้วลงใหม่ครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งลบนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปสำรองนะครับ ข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ sign in อีเมลเบอร์โทรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลองลบดูครับ แต่ถ้ายังไม่หายอีกก็แนะนำว่ารอ Line เขาอัปเดตครับ ใครลองใช้งานแล้วนะครับ ยังไม่หายหรือว่าแก้ตามแล้วยังไม่หายเนี่ยก็ต้องรอให้ Line นะครับ หรือว่า iOS เขาอัปเดตมาก่อนนะครับ เพราะตอนนี้มีปัญหา